เมื่อสูงคะเมื่อสูงพ่อแม่พี่น้องที่ฮักกูก็กูคนขาฮักกูก็ขาเมื่อสูงคะเมื่อในมาถึงตัวนับ 82 28ค่ะเนาะเมื่อเมื่อในมาถึงตัวนับ 82 เลยว่าเป็นตัวนับเงินนะครับตัวนับเงินเพราะว่าพระเจ้าตัวนับ 82 28 เป็นคนมีเงินมีคำตัวนับ 82 ตัวนับ 28 ปิกพัดตูผานนะครับปิกพัดตูผานพักพักตูตั้งผานในปิกแปดอะพอเผาใจตัวนับ 28 82 ในผุยพักตูสเทยาวค่ะนะพอเผาใจตัวนับ 82 28 ก็เป็นสเทค่ะนะเป็นสเทเป็นคนมักคนมีคนเจ้าตัวนับ 28 82 เป็นคนเป็นคนโหนาเปิ้นเป็นปอเล่งเปิ้นเป็นเมเล่งเปิ้นเป็นผู้นำสูงมีการคัดใจเกียวจ้าตาลองขึ้นใหญ่มาสูงตาเสเป็นคนคัดใจเฮ็ดช่างภาวะเจ้าเก่ามีลองขึ้นใหญ่มาสูงเป็นคนมีตั้งคัดใจลองป้ายหมักมีแคมเป็นคนมีน้ำกัดอันเฮ็ดสร้างการภาวะไหลขึ้นใหญ่มาสูงเป็นคนใจกว้างเป็นคนใจหลีเป็นคนนั้นมีแต่เป้นำกว่าตั้งเลยก็มีคนหักกว่าตั้งเลยก็มีคนใจแถมก็เปิดเป็นคนเจอใหญ่ใจกว้างใจเย็นใจยาวใจเมตตาตลาหลีก็เปิดเช่นนั้นแหละพอเผยใจ 82 28เลยว่าเป็นคนมีเงินมีเงินมีคำเล่งเปิ้นไรเล่งลูกน้องไรลูกลูกน้องก็หักหน้าการก็หลีไผ่ก้าขายก็หลีไผ่เฮ็ดสร้างก็มานีอันนั้นก็บริษัทเป็นห้องว่าก็มานีเนาะเฮ็ดโครงงานใหญ่ๆโครงการใหญ่ๆก้าขายใหญ่ๆลงทุนนำนำก้าขายหลายๆตั้งเฮ็ดออกมาตั้งขายหลายๆเมียวเลยหับเงินก่อนเยอะเงินหมุนเงินไหลหลีอ่าหมุนเงินไหลหลีการเงินหมุนหลีการเงินหลียก็เลยหับเงินนำนะเลยหับเงินนำเลยยิบเงินนำเลยเป็นก้นอันเป็นเจ้าของเงินนำเงินก้อนเยอะนะครับว่าเงินก้อนเยอะเอ่อใน ตัวนับ 82 28ใน ถูกหลีมีไว้ในหมายพงเผอหมายพงมันกูก็กูกนค่ะมีเนื้อหมายพงนะเนื้อหมายจากลาด นะตัวนับ 82 ตัวนับ 28 เลยว่าเป็นตัวนับลีเขา อ่าสองแปด 82ในตีลัดในตีปองมันค่ะ พอเจ้าตัวนับสองแปด 82ในตัวตัวใต้ก็เขาได้เป็น แปดสองแปดในขณะ แปดสองแปด ทำในกรรมค่ะ แปดสองแปด อันนั้นก็สี่สองแปดอันนั้นก็หกสองแปดจังไหนค่ะนะ กำใน เขาขาดได้นับในลองว่าเขาเป็นใต้ก่อกันจังเหอ ตัวนับตัวสองเป็นวันจันทร์ค่ะตัวนับตัวสองเป็นวันจันทร์ ตัวนับตัวแปดเป็นวันลาหูค่ะนะตัวนับตัวแปดเป็นวันลาหู วันลาหูแลตั้งวันจันทร์ในเขาเป็นใต้ก่อกันค่ะเขาเป็นโอ้ยลีกัน เขาจอยแถมกันนะก็เพราะฉะนั้นแหละ เอ่อ เพราะเป็นตัวสัตว์ในก็ตัวสองเป็นเสือ ตัวแปดเป็นจ้าง นะ เจ้าหนังว่าเขาเป็นใต้ก่อกันเขาเป็นอันหักกันมาแต่เมื่อมื่นชื่นก่อน เพราะเขาเลยอยู่จ้ำกันเขาก็ จอยกัน ปีหู้หนึ่งปีหู้สองน้องหู้หนึ่งอะไรนั่นนะนะ ปีหู้สองน้องหู้หนึ่งปึงกันเฮ็ดสังก็ขึ้นใหญ่มาสูง อ่าก้นอันเจ้าตัวนับ 82 28อยู่ในหมายจากลัด นะ แปดสองสี่ แปดสองหก แปดสองแปด อันที่กาเหลือเปิ้นที่ในเมือง ที่ในเมืองไทยในกาเหลือเปิ้น แปดสองแปดเก้า นะแปดสองแปดเก้า สี่สองแปดเก้า หก สองแปดเก้า นะเก้าสองแปดเก้า เจ้าในกาเหลือเปิ้นก็เปิ้ว่า พอเราใครมีเงินนำ พอเราใครมีเงินก้อนใหญ่ พอเราใครเป็นเจ้าเงินเจ้าคำในก็เจ้าตัวนับอันนี้ อยู่ไว้ในหมายพง อยู่ไว้ในหมายจากลาดเจ้าเก่า แห้งถัด ตัวนับในก็ได้ขึ้นเฮ็ดให้ก้นก้อนนั้นเป็นก้น มีน้ำกัด ลอง หาเงิน ลองกล้าขาย ลองเฮ็ดตั้งสร้าง ลองขึงลองปองได้ขึ้นใหญ่มาสูง ได้โตตอนกูขิงกูย้ำเป็นคนมีสติปัญญาเป็นคนลักแหลมเป็นคนเป็นคนรอบขอบรอบขอบหลี เฮ็ดสังก็แค้มเฮ็ดสังก็แตดแนแตดตอมีจีการหลีมีปักเปิงหลี มีเวเนหลี มีตังหัดหัน มีตังหยุ่มยำมันกึม มีตัง สติปัญญา มีใจธรรมใจผักกลางวังครึ่ง หนังกาวามาใน เป็นแท่งธาตุตัวนับ 82 อันมันก็สองแปด ย้อนชูเหอปอมีพี่น้องเขาเจอกันนำนำกะ เจอกันนำนำแนะนำให้เจอตัวนับ อันติลัดนี้นะครับแต่ได้เป็นคนมีเงินนำ กูก็กูคนกูเจ้ากะมาสูงค่าย้อนชูเหออยู่ดีมีเงินห่างดีกึกปืนกูก็กูคนจะกำค่ะ มาสูงค่า